สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแกงมาแล้วนะคะ เด็กๆคะวันนี้บ้านของเด็กๆฝนตกหรือเปล่าเอ่ย แล้วไปเล่นน้ำฝนกันหรือเปล่าเนี่ย วันนี้เรามาเรียนรู้กันค่ะว่า ในฤดูฝนเนี่ยมีโรคต่างๆมาทำให้เราเจ็บป่วยทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่สบาย จะมีโรคอะไรบ้าง เด็กๆมาเรียนรู้กันนะคะ วันนี้โรคแรก เด็กๆดูที่ภาพในมือครูแกงนี่ค่ะ โอ้เป็นภาพอะไรคะเนี่ยดูสิ โอ้มีขี้มูกไหลออกมาใช่ไหมคะ เพราะว่าตากฝนเปียกฝนเนี่ยเชื้อโรคที่อยู่ในฝนก็จะทำให้เราป่วยไม่สบายเป็นไข้หวัดได้ทำให้เราตัวร้อนมีน้ำมูกแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าตากฝนนะคะ ต่อไปโรคต่อไปค่ะ โรคอะไรเอ่ยโอ้ดูที่ตาสิทำไมเป็นสีแดงๆแบบนี้เนี่ย เรียกว่าโรคตาแดงนั่นเองค่ะเวลาเด็กๆเนี่ยออกไปข้างนอกถ้าเกิดไม่มีอุปกรณ์ในการป้องกันฝนเช่นร่มแล้วก็เสื้อกันฝนแล้วน้ำฝนมาถูกใส่ตาเนี่ยในน้ำฝนก็อาจจะมีเชื้อโรคมีเชื้อไวรัสเข้าไปอยู่ในตาของเราตาก็จะบวมแดงแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปมีอีกหนึ่งโรคเป็นโรคยอดฮิตของเด็กๆเลย โรคอะไรคะดู เขาเรียกว่าโรคมือเท้าปากค่ะโรคมือเท้าปากจะมักจะมาในฤดูฝนถ้ามือของเด็กๆไปสัมผัสสิ่งสกปรกแล้วไม่หมั่นล้างมือแล้วไม่ล้างมือเนี่ยก็จะมีตุ่มๆแบบนี้เกิดขึ้นที่ฝ่ามือแล้วมือไปหยิบของขนมเข้าปากตุ่มๆก็จะเกิดที่ปากอีกเห็นไหมคะนี่เกิดในปากด้วยแล้วก็อาจจะลามไปอยู่ที่เท้าได้ด้วย นี่เรียกว่าโรคมือเท้าปากค่ะ แต่ว่าโรคต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดโรคตาแดงโรคมือเท้าปากที่มากับฤดูฝนสามารถป้องกันได้มีวิธีการดูแลตนเองและปฏิบัติตนเองอย่างไรเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูแกงจะมาสอนเด็กๆแล้วเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะแต่ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องไปทำใบงานกันแล้วเตรียมหยิบใบงานของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ หยิบใบงานกันขึ้นมาหรือยังคะใบงานของเด็กๆวันนี้วันที่8กันยายนเป็นรูปภาพอะไรคะ เป็นรูปภาพเด็กน้อยกำลังกางร่มเล่นน้ำฝนอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ครูแกงจะให้เด็กๆระบายสีค่ะระบายสีให้อยู่ในรูปภาพให้ สวยงาม เด็กๆหยิบสีขึ้นมา แล้วก็ระบายให้อยู่ในรูปภาพ แบบนี้เลย ระบายให้สวยๆนะคะ ระบายออกข้างนอกได้ไหมไม่ได้นะคะ ไม่สวยเลย ภาพเราจะไม่สวย ระบายให้อยู่ในรูปภาพแบบนี้ค่ะ ทำกันได้ใช่ไหมคะ ถ้าทำได้ทำสวยแล้ว อย่าลืมส่งรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแกงก็นำมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย